ปืนมี
ตะแกรงตะแกรงพี่เจตะแกรง
ปืนซีปืนซีปืนซี
ไอ้มาฟังไอ้บอลมันส่งมาเจอกลุ่มใหญ่อยู่นะ
ไอ้มึงฟังกูไม่ต้อง
ทิ้งศพอยู่มึงเอาศพไปทิ้ง
โอเคโอเคโอเค
ไปทิ้งเอาศพไปทิ้งฟัง
เอาศพทิ้งนะไปช่วยเพื่อนตรงตะแกรงด่วน
โอเคโอเคกลับไปเลยนะ
กลับมาตะแกรง
โอเคโอเคคน
ตะแกรงด่วนด่วนนะด่วนด่วนเพื่อน
ไม่ตะแกรงน้อยมากเลยนะตอนเนี้ย
เฮ้ยเพื่อนรีบมาหน่อย
ไม่ต้องพูดหรอกไม่เป็นไรมันรู้
มาเลยแดงมาเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นคือคนในวอลที่ได้ยิน
มา
เล่นดี
อย่าให้มันรอดไปนะเอาดิ
มาเล่นนะพี่มาเล่นนะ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 พี่เจด่าพี่เจด่าไปดิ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 พี่ขยับพี่เจด่าไปดิพี่เจยี่ชั้นต่ำ
มาดิมาดิมาดิมาตะแกรง
พี่ขยะพี่ขยะที่ชั้นต่ำพี่ขยะที่ชั้นต่ำ
ไฟใหญ่นะ
ไอ้มอนอย่าลืมแผล
โอเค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 
สวยสวยสวยเอามาฟัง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 เพื่อนชนแม่งเลย
ไฟใหญ่นะไฟใหญ่
จะลงมึงรีบลงแล้วรีบ
ไม่นี่แกมาดิมาตะแกรงมาดิ
เพื่อน
ลงมาตะแกรงหน่อยดิพี่ขยะ
ไม่จอดตรงไหน
ตั้งคนหนึ่งได้ป่ะมันอยู่เยอะ
สั่งวงพร้อมกันด้วยสั่งวงพร้อมกันด้วยนะ
ลงไปตั้งคนหนึ่งไอ้มอนลงไปตั้งไอ้มอน
สวยละไอ้เหี้ยสวยละมึงรอแป๊บนึงนะพี่เจษพี่เจษทำอะไรไม่รู้ว่ะ
ตกรถตกรถนึงนะ
สวยละไอ้เหี้ย
เอาเลยยังไงคนเราก็เยอะกว่าไม่ต้องกลัวชิว
ตั้งเลยตัวเว้ย
มึงมา
มาลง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 
ลงมาพี่มารอนะรอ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 พี่เจษรอเจษรอเจษเจษเจษมึงรีบไปเจษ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 มึงรีบไปเจษ
ลงดิ
มามาพี่มา
ลงลงลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
กลัวอะไรไว้
เพื่อนจะโดนเอาลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
โดนเฮ้ยโดนแล้วตายเพื่อนเอา
ชนชนชน
เข้าไป
โดนเพื่อนไว้โดนเพื่อนไว้โดนเพื่อนไว้มึงโดนเพื่อนไว้นะมึงโดนเพื่อนไว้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 ไหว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 เอาศพด้วยมึงเอาศพด้วยเดี๋ยวมันเฮ็ดมึงเอาศพด้วยมึงเอาศพด้วยมึงเอาศพด้วย
ชุบเพื่อนเอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อน
คุยทุเรศ
เหี้ยเหี้ยเอ็มดีชุบเพื่อนแล้วชุบเพื่อนแล้วชุบเพื่อนแล้วคุยกากไอ้โง่
เพื่อนเดียวเพื่อน
หญิงชุบให้หญิงชุบให้ไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ไปทิ้งดับเบิลเฮดชูเพื่อนดับเบิลเฮดไปชูเพื่อนอุ้มสวนไปชูเพื่อนเอาศพไปทิ้ง
เอ็มดีมึงคือแล้วฟังกูเอ็มดีมึงคือแล้วตัวไปทิ้ง
เล่นด้วยกันเอ็มดีเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเอ็มดี
เองไงควายเหี้ยทุเรศเหี้ยมึงอย่าบอกคนอื่นทุเรศมึงดูตัวมึงด้วยควายเหี้ยขยะ
ทำอะไร
สภาพยังหิวแสงเลย
ด่าอะไรกัน
มึงเพื่อนมันดิมึงไม่มีคุย
เล่นด้วยกันเอ็มดีเล่นด้วยกันเอ็มดี ไป
ทำอะไรกันเนี่ยฮะด่ากันทำไมโตเป็นควายแล้ว โตเป็นควายแล้วจะด่ากันทำไมเนี่ยฮะ คนไทยด้วยกันอย่าด่ากันเยอะเด้
มาดิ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 
ชุบไปนี่มาดิชุบไปนี่ชุบไปนี่ชุบไปนี่
มึงไหวเว้ยมึงชุบไปนี่
ชุบไปนี่ชุบไปนี่ชุบไปนี่
ชุบชุบชุบ
ไหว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 จัดเลย
ชุบชุบด่ากันทำไมเฮียด่ากันว่าเท่านั้นแหละด่าไปก็เหมือนเดิมอ่ะด่ามาเพื่ออะไรวะน้องชาย
ควายขยะไอ้สัตว์ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนแล้วก็เอาศพออกด้วยดับเบิลเทสฟังกูชุบเพื่อนแล้วเอาศพออกด้วย
นี่คุยอะไรมุ้ยเลยอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็แพ้เลยควาย
คุยพี่เหี้ยโง่เหี้ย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 อะไร
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
ทำเหี้ย
ไปทีบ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 
ทำอะไรของมึงทำอะไรของมึง
มึงปิดดิปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบดิ
ทำอะไรไอ้บ้าไอ้หลอ
ฟัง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 เอาศพออกเอาศพออก
ทำอะไร
ปัญหาคุยแก๊งแตกคุย
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
แก๊งแตก
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ทำแก๊งแตกมาคุยอะไรคุยอะไรโอ้โหคุยเลยไอ้เหี้ย
สวยสวยสวยเล่นไปเล่นช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นช่วยกันยัดหน่อย
กูยิงอยู่น้องกูยิงอยู่
ถ้ารถกูเป็นเฮียเนี่ยไอ้เฮียพ่อตายไอ้เฮียรถเป็นข่วยวะข่วยข่วยรถพังข่วยจะด่ากันทำไมวะไอ้คนไทยด้วยกันไอ้เฮียด่ากันทำเฮียอะไรกันไม่เข้าใจ เล่นเกมแล้วด่ากันไอ้เฮียแม่ไอ้เฮียขาดข้อมูลเหรอวะข่วย ไปได้ไอ้เฮีย เฮ้ยทำอะไรวะ
ศพนะใครอ่ะไอวี
ทำอะไรวะ
นั่นน่ะหมอจะศพ
ครับผมชื่อไม่คิดอะไร
ตามให้วิชาไหนเฮีย
เอาวิชาดำดิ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 เอาสุดนะปืนนะปืนนะเอาสุดดิไป มาดิสัตว์ กูความนะพี่กูความนะ
ตามไป แลนแดงบอสแลนแดงแลนแดงกูไม่รู้
มาเฮียอะไรวะ
กูไม่ชัวร์
มาก็แพ้เหมือนเดิมอะ
อยู่
แอคข่วยเฮียขยะข่วย สภาพเฮียนี่มีอาวุธเฮียเนี่ยโอ้ข่วย สภาพอย่างจนเลยเฮียแอคข่วยวะ สภาพโคตรจนไอ้เฮียน่ะ เสียจัดไอ้เฮียข่วย เฮียดูรีแลกรีแลกรีแลกปลอมไอ้เฮียรีแลกมือสองไอ้จนรีแลกของถมแอคข่วยวะ กูดูดไอ้ค้อน6,000ไอ้น้องไอ้นี่เฮียชีวิตจริงกว่าไอ้น้อง เฮียจนแอคข่วยวะ
ฮัลโหลในวอร์ดี้ไหม เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาอีก
แอคข่วย
เฮ้ยมามึงฟังกูได้
มานี่มานี่มาที่ทางมาที่4 5 6 7 4 5 6 7 2คนด่วนเลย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 
ได้ยินไหมในวอร์มาให้หมด
กูเอามากัดหมอมาเอาไอ้สัตว์
ฮัลโหลได้ยินไหมในวอร์
มึงได้ยินได้ยิน
มาร้านบนก่อน2ตัวเร็วๆมีปืนหมดเลย
ไปกำลังไปกำลังไป
เร็วร้านบนมาร้านบนเร็ว
ทำอะไรโทษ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 
กูต้องไปนะกูต้องไปนะ
อ้าวรถกูเป็นไรวะ รถกูเป็นไรไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยรถกูเป็นอะไรวะ ทำไมกูเห็นทุกคนยืนนิ่งวะ
อย่าบอกนะ
รถเป็นไรวะไอ้เหี้ยรถกูพังเฉยเลย
โอ้โห ไอ้
อย่าบอกนะ
เฮียพี่เพื่อนไฟเซิร์ฟแตก
เฮ้ยรถเป็นไรอ่ะ ไม่มันก็บางคนมันก็ขับได้มันเนี่ยกูเห็นมึงโดดอยู่เลยมึงเป็นไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียรั่วมึงเป็นอะไรของมึงกันอ่ะยาวอ่อน เฮ้ยรถกูเป็นเหี้ยอะไรวะ
มันแค้นแน่เลย
เฮ้ยรถกูเป็นอะไรวะ รถกูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ขึ้นวิชั่นดำมาหน่อยพี่ไปเอาศพหน่อยไปเอาศพหน่อยหมอจะเอาศพ
ตามผมมา
เฮ้ยศพกูหายเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ตามมาพี่ตามมาพี่จะพี่ตาม
ไม่เดี๋ยวกูจะรอเดี๋ยวกูรอมัน มึงเอาไปดิ
พี่เจเอาศพนี้ไปพี่เอาศพนี้ไปพี่
มึงรอไม่ศพกูแคสศพกูแคสมึงรอดิมึงรอศพกูดิ
เดี๋ยวรอมันกลับเข้ามาเดี๋ยว
เรื่องของมึงอะ
ใครอุ้มอยู่แล้วมันหลุดมือเดี๋ยวไป ticket เอาถ้าหาไม่เจอ
หาไม่เจอครับศพหาย
แต่ตอนเนี้ยฮัลโหลฮัลโหลฟังผมได้ปะ
เรื่องนี้ผ่านเลย
ฮัลโหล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 บอกเพื่อนรีบขึ้นรถ
มันเช็คตรงไหนวะว่าแคสไม่แคสเราเช็คไหนวะ
โรงพยาบาลสองตัวไอออปโป้กับไอนี่มันอยู่โรงพยาบาลฮัลโหล
ไม่แล้วเพื่อนเราไม่ขึ้นรถอ่ะคือทำอะไรอยู่
กูเห็นมันยืนค้างเนี่ย
มันรอรถ
มึงทำอะไรของมึงกันเนี่ยไอ้บ้าไอ้หลอนขู่แอคขู่ แอคขู่ขยะขู่ อะไรเนี่ยโอ้โห อิ่มๆเลย8 อันน่ะหน่อๆไอ้เหี้ยเอาเลยอะนัวๆนี่เนี่ย ขออนุญาตปล้นนะ ชิวๆไม่คิดอะไรนะวันนี้ โหรวยจัดอะปล้นหมดดิรออะไรชิวๆเสียงรถตำรวจ กำลังลงมา อะไรเหี้ยขู่
ใช่
ศพหาย
ไป
เอาศพตรงผมหมอไม่เอาไป5-6 ศพหายหมดเลย
ไม่มันแคสไงให้ ticket
ไม่ หมอมาอุ้มไปพี่เจสตอนนั้นตามผมเลย
ไม่ตบศพของพี่ติ่งแคสเฮ้ย
ศพที่เอาไป
มาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลโรงพยาบาล
มึงก็ไปกระทืบมันโรงพยาบาลดิ
กูน้องคนที่ไม่มีศพไปโรงพยาบาลดิ
มาแล้วก็มาแล้วก็มาละ
อันนี้ห่อเลยป่าวะ ห่อเลยป่ะห่อเลยป่ะ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ฮัลโหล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 ตามผมมาได้ป่ะผมอยู่กับอยู่เอ็มดีคนนึง
ไม่ มันแค่นี้ทำไงอ่ะต้องเฝ้านะต้องเฝ้านะ พี่บอย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
พี่บอยพาเพื่อนไปเฝ้านะตรงนั้นน่ะเยอะเลยนะ
ฮัลโหลได้ยินป่ะได้ยินผมป่ะได้ยินผมป่ะตอนนี้ผมอยู่พาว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 
ไอพี่อยู่ MD
อยู่พาวอยู่พาวอยู่พาวอยู่จกแคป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 มาหน่อยผมอยู่ไก่แบ็คเนี่ย อยู่พาวอยู่พาวอยู่พาวแลนเขีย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 ว อยู่แลนเขียวอยู่แลนเขียว
พูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆเลย
อยู่ร้านโรงพยาบาลร้านโรงพยาบาลร้านโรงพยาบาล
ไปทางไหนบอกไปทางไหนบอกด้วย
ขึ้นไฮเวย์ขึ้นไฮเวย์ขึ้นไฮเวย์
ห่อเหรอ ซ่อมรถก่อนละกัน ห่อไงวะอ๋อ